สวัสดีค่ะ อันนี้เดินทางกลับมาจากทำงานเนาะ ระหว่างกลับบ้าน แนวกั้นทางรถไฟของของบ้านท่าเกษมเนาะ ทางเข้าบ้านท่าเกษมมุ่งหน้าสู่ทับใหม่ ได้ล่วงหล่น มีพายุเนาะ มีลมเนาะ แล้วก็หล่นลงมาหลายชั่วโมงมากละ พอดีมาเห็นเหตุการณ์ ก็จะมี ระวังด่านด้วยนะคะ ระวังด่านด้วยนะคะคุณ พอดีมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะ โทรประสานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูด่วน โทรเข้าศูนย์ในกรุงเทพนะคะ หนึ่ง หนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะ แล้วก็แสดงความพึงพอใจเรียบร้อย กดสามพึงพอใจมาก เนี่ยค่ะ แนวกั้นลงมา ก็จะเป็นกลัวอุบัติเหตุเนาะ มันก็จะมีรถมา ก็จะมีรถวิ่งมา ก็จะมีรถมา ระวังด่านด้วยค่ะ ระวังด่านด้วย ระวังด่าน ระวังด่านด้วยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ มันแนวกั้น แนวกั้นยังไม่ ยังไม่มา ยังไม่ได้มาเอาขึ้นพึ่งประสานให้ แต่คนไม่ทราบอะมองมาแล้วไฟฟ้าดับด้วย ช่วงนี้ไฟฟ้าดับ ช่วงนี้ไฟฟ้าดับก็อันตรายแล้วก็ไม่มี ไม่มีความสะท้อนแสงเลยค่ะ ไม่มีความสะท้อนแสง ก็อัน อันนี้อยู่ทางบ้าน อยู่ทางบ้านไอ้นี่เนาะ บ้านหัวกุญแจ บ้านหัวกุญแจ อันฝั่งซ้ายมือนี่ปกติ แต่อันขวามือนั่นคือโดนชนเรียบร้อยดี นี่ก็มีรถมา นี่ก็มีรถมาก็ไม่แน่ใจว่ารถจะเข้าทางไหน ถ้าเข้าหัวกุญแจก็แล้วไป ระวังด่านด้วยนะคะ ระวังด่าน ระวังด่าน ระวังด้วย มองด้วยเด้อ ระวังด่าน ต้องมีคนเผลออ่ะ คิดว่าต้องมีคนเผลอ โอ้ยตายละ น่ากลัว คนที่คุ้นเคยอ่ะ ก็จะคิดว่าสองบ่ายสองสี่สิบนาทีรถไฟก็จะไปก็จะไม่มีแนวกั้น ไม่มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ระวังด่านด้วย ระวังด่าน น่ากลัว ไม่มีเจ้าหน้าที่อ่ะ อาสาอยู่ไหนอ่ะ อาสากู้ภัยอยู่ไหนอ่ะ น่าจะมีคนมาอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้เนาะ เพราะว่ามันมืดแล้วไฟฟ้าดับ